ครับหลับ อุ้ยมีกระเป๋าด้วยสวัสดีครับ
เป่าโดเรมอน
ใครตอบถูกใครตอบถูกมายกมือเร็วเด้อ มากอดกัน มาดิได้เลยจริง
อะไรเนี่ย
นี่ไง
search หาเลยนะ
โดราเอมอนโดราเอมอน
เอาวันเกิดต้องไป
ได้นะฮะ ไม่มีก็ควรไง ก็เขียนเยอะ
วิกิพีเดียเลยนะ
หรือไม่เอาหรือไม่เอา เองเอามาเร็วแล้วสิ ถูกครับอ๋อ
นี่ถูกจริงนะโชว์เปล่า
ถูกจริงได้จำไม่เชื่อใจทุกคน อ่ะกอดหมดเลยมามา ครับ เอากลับบ้านแล้ว แวว คอมเมนต์หรือเปล่าได้คอมเมนต์หรือเปล่า ด้วยมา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 ฮัลโหล แต่เหงื่อก้างไอ้นี่มาเลยนะ
พี่อยากกอดมากไม่คือใส่กับตัวเอง
เร็วเดี๋ยวไม่ทันนะคุณแม่มานะ5 4 3
อยากกอดจริงอ่ะ
มา ตัวก็เปียกนะ ครับ พยาบาลแกล้งเรา ครับ ครับ
ไม่โดนนะไม่รู้อ่ะ
น่าจะตัวก็เปียก
จริงๆหน้าหันไปทางนี้
ครับ มา เอาจู
พี่ตามพี่ชนน้องเหรอ
ต้องหันมาฝั่งนี้
ใครไม่ได้เข้าเลยใครไม่ได้เข้าเลย ไม่เอา เฮ้ยมีคนแอบสัมผัสกล้ามเรา สัมผัสได้ไหมจ๊ะ
ถือไปแล้ว
จะดีอยู่แล้วนี่กัดให้แค่คนถูกนะเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ย
พี่ตอบผิดอ่ะ
อีกก็ได้โดเรมอนโดเรมอน ตอนแรกอากาศ
มาเอามาให้เล่นบ่อยๆนะเกมแบบเนี้ย
ได้ก่อนที่ร้อง
แต่ข้างหน้าต้องตอบให้ถูกนะ
ได้
ถูกเท่านั้นนะ
น้องกั้งอย่าเล่นมุกสิเอาแบบเรื่องจริงแบบ search เจออะไรเงี้ย
โอ้โห
น้องกั้งที่จริงจัง
คือตอนแรกกะว่าไม่มีใครถูกแน่นอนนะแล้วก็งงมาก
ไม่เห็นไฟ
พี่ตั้มอ่ะพี่ตั้มมันแย่แล้วก็แบบ
อย่าเลย
ไม่ทันได้แต่เห็นแล้วมีคนกอด
อยู่ดีๆเดินมากอดเขา
เกรงใจ เนี่ย ครับผม
กั้ง
โอ้
กดไม่ไปเลยอ่ะ
เนาะ
ไม่ตอบอ่ะ
มากอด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  ครับผม ถ่ายไปเรื่อยๆพี่บ๊ายบายครับ
อะไรเอาใจแล้ว
ไม่เอาใจเลยเนี่ยคือกะจะให้ตอบให้ถูกอย่างเดียวด้วยซ้ำอ่ะ
ยังไม่ได้เลย
ถามบ่อยๆนะ ไม่อยากกอดเรา ไม่อยากกอดเรา อยากกอด
ต้องมาวันนี้เท่านั้น ใครตอบถูกบ้างเนี่ยจริง
ไม่ถูก
เอา ได้มาวันนี้ไง จะเล่าพี่ เจอกันครับ ไปหาใครไปหาใครต่อ
ไม่ได้ไปหาใคร
อ้าวมา ตอนสองรอบแล้วเหรอวันเกิด จะทายวันนี้ไหม
ยังของมือถือ
เอาวันไหนก็ได้ ยกมือไหว้ แม่โทรมาใครยังไม่ได้กอดเร็ว
น้องกั้ง
ตอบไปแล้วเหรอ กอดแล้วครับแม่ เอ้าวางทิ้ง
ขอคลิปวันเกิดให้แคนนอนหน่อย
ตอบมาแล้วเหรอพี่มีนา เขิน ได้ครับ วันเกิดเพิ่งผ่านไปไม่นานนี้
เฮ้ยกลับบ้านไม่ถูกอ่ะ
มีนา ครับ
พี่เมย์ กั้งพี่เมย์ไม่ได้ก่อนพี่เมย์วันเกิดพี่ค่ะวันเกิดพี่คนนี้ค่ะ
วันเกิดพี่คนนี้เหรอฮะ เอาแบบเมื่อกี้เหรอ
อยากให้เดินมากอดแบบนี้มั่งอ่ะ
กลับมาแล้วเหรอ น้องแคนนอนสวัสดีครับ รุ่นเดียวกันด้วยคุณแคนนอน
ไม่ให้เมย์นอนด้วยอ่ะวันนี้
เออเมนอน
เฮ้ยขนมพี่อยู่ไหน
โอเคครับผม Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆนะครับผมไว้มาเจอกันเนาะวันเกิดเนาะเย้มีความสุขเย้
กระเป๋าหนู
ครับ
ไม่ได้เอากระเป๋า
ครั้งต่อไปต้องถูกอย่างเดียวนะ ไม่มีแล้วนะ
เอาแบบตรงไปตรงมาดิ พี่ไม่ค่อยทันมุกอ่ะ
ไม่ได้ผิดไม่ผิดก็
ไม่ค่อยทันมุกน้องกั้งอ่ะ
ต้องถูกยังไงก็ต้องถูก
พี่ใสๆตามไม่ทัน
โอเคกินได้วันหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ๊ย
รอเราน้องเหรอ สวัสดีครับบ๊ายบาย แม่ล่ะ เชอรี่มีรถมารับครับ มีครับ ขอบคุณครับ จดหมายลาจดหมายลาโอ๊ย ขอบคุณครับ
แอปเปิ้ล11ลูก
ยอดเลย สวัสดีน้องรถเราโอ้ดูสิสะอาดใหม่ น่าเกลียดน่าชังเขาต้องพูดอย่างนี้หรอ
มีไฟด้วย
หน้ามันคนไหมอะ
ถ่ายรูป
เย้บ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณครับ จอยก่อนยัง
พี่เจอมาก่อนแล้ว
ครับ กอดได้นะ อะไรนะอะไรนะเล่นเกมอะไรไหม
ไปคิดคำถามมาเลยนะ
แต่คำถามที่แบบไม่มีใครไม่มีทางตอบถูกอะ แบบว่า วันนี้คุณพ่อใส่กางเกงนอนสีอะไรอะไรเงี้ย
สีฟ้า
วันนี้คุณพ่อใส่เสื้อกล้ามหรือไม่
เอาที่สบายใจ
วันนี้คุณแม่ ตื่นมาผมเส้นไหนที่กระดกอยู่
โอ้โห
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับ
เอาคุณ ลืม
ขอบคุณครับอะไรนะ
อะไรอ่ะ คือสมบัติพี่วางทิ้งไม่สนใจเลย <laughs> ไม่สนใจเออ หรอ เราหรอ เออเสื้อข้างหลังเขียนว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มองไม่เห็นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรใช่อะไร อ๋อเห็นแล้วละ
ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเห็นเลย
เขียนว่าอะไรเรารู้แต่ว่าอ่านว่าอะไรแปลว่าอะไรไม่รู้
อ่านว่าอะไรไม่รู้ บ๊ายบาย บาย Happy birthday ล่วงหน้านะ
เดี๋ยวก็เจอกันอีกวันที่10วันที่10อยู่นานๆนะเดี๋ยวจะกลับเชียงใหม่ละ
ตกไฟตกไฟ
ตกไปแล้ว
อ่ะ
พี่อิวมาไม่ทันนะ
ได้ไม่เป็นไรมีรถหลังแล้วเจอกัน